หลายคนเห็นนี่ก็คิดกับผมแม่นบ่นี่ ตัวใดต้มแซ่บแม่นบ่ผมเชื่อว่าต้องเป็นจังซั่นแน่นอนนี่
ว่าหมิ่นประมาท
<laughs> เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่า คันผู้ใดว่าต้มมันจะฟ้องเลยว่าซั่น ฟ้องหมิ่นประมาทเลยเพราะว่าไก่เพิ่นนี่ ไก่ที่ ทายาทไก่ตีเงินล้านมาแล้วครับเงินแสนมาอยู่สนามท่าพระขอนแก่นครับ สนามมหาราชสารคามก็ไปมาแล้วครับ ตอนนี้มันแค่บางส่วนนะซื้อครับนี่ เบิ่งครับบรรยากาศยามแลง อย่างนี้แหละครับ นี่ครับเจ้าของค่ายเพิ่นครับจอห์นนี่ฮอตแมน มันจอห์นนี่กองปราบเลยครับจอห์นนี่ฮอตแมนครับ โอ้ไกลหลายครับสวนเพิ่นก็ร่มรื่นดีเป็นตาน่าอยู่ครับ ครับผม นี่ครับมาเบิ่งหม่อง สถานที่ ที่เพิ่นผสมครับมาเบิ่งครับผมจะพามาเบิ่งครับ นี่ครับเป็นสถานที่ล็อกผสมมันครับ โอ้ สุดยอดครับ เป็นบรรยากาศแบบ นี่ดินบ้านเฮานะครับไอดิน บ้านเฮา นะครับไก่แม่พันธุ์มันครับแม่หลัก ครับอันนี้เป็นบ่อนะครับบ่อออกกำลังกายไก่ชน ให้มันโดดขึ้นนะครับได้พละกำลังขาครับ โอ้เป็นบรรยากาศดีครับบรรยากาศลุ่มลื่น ข้างทางก็ติดฮ่มซ้ำสา เถียงเพิ่นนี่ก็ติดฮ่มไผ่ครับ นี่ครับเป็นไก่นุ่มครับที่เป็น ไก่อายุ6 เดือน 7 เดือน เพิ่น ก็สิเอามา ขังซุ่มไว้ครับรอการคัด ในขั้นตอนต่อไป ครับผม ไก่นุ่มครับไก่นุ่ม 6-7 เดือน นี่ครับเป็นไก่ที่คัดผ่านแล้วครับนี่ซุ่มนี่ครับตอนนี้เหลืออยู่2 ตัวครับไก่คัดผ่านครับ ครับผม อันนี้เป็นที่นอนสำหรับคนเฝ้าไก่ครับ อันผู้ใดฝากถึงโจรกับขโมยเด้อ อย่ามาเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นจะถือจุดสองหอยครับ ครับนี่ครับเป็นล็อกผสมล็อกไก่ครับ ล็อกผสมเพิ่นครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศข้างในเดี๋ยวผมพายางเข้ามาบรรยากาศข้างนอกอีกทีครับ ตอนนี้ครับเพิ่นกำลังทำความสะอาดครับเพราะว่าเมื่อแลงนี่ได้ข่าวว่าสิมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนครับ มาเยี่ยมชม ค่ายเพิ่นครับ อาจจะเป็นผู้ใดนั่นก็ซึ่งอาจจะติดตามตอนเย็นนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งหม่องเพิ่นผสมอีกล็อกนึงนะครับ ตอนนี้ครับตลาบรรยากาศเพิ่นครับนี่ครับเป็นป้ายที่เพิ่นตีมาตีเงินแสนอยู่ใส่ตีเงินล้านอยู่ใส่เพิ่นเจียวมาติดไว้หม่องนี้แหละครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับเนาะพี่น้อง ครับผม นี่ เบิ้งที่ละครับ นี่ครับ เป็นล็อกผสมอีกที่นานๆไก่กำลังผสมกันครับเห็นบ่ นานไก่ซึ่งกันพี่น้องก็เห็นว่า เรียบร้อย สั่นหัวงอกๆเลยบ่ นี่ครับเป็นลูกไก่ครับลูกไก่ซึ่งออกจากฮอตแมนฟาร์มครับ โอ้ต้นซ้อนบ่พี่น้องแตกสาบสาบพูด เป็นที่นอนไก่ครับหาบ้านเขาเอิ้นห้างไก่ครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวนี้ผมจะพาเบิ่งไข่เป็นครับ ซึ่งผมขออนุญาตเพิ่นแล้วครับว่าไข่ไก่ตีเป็นลักษณะใดครับพี่เบิ่งที่ล่ะออนซ้อนบ่พี่น้องคุณ ไข่มันเดี๋ยวมันแมวมันออกไปหากินอยู่ครับเดี๋ยวจังนั้นมันก็มากกไข่ นี่ครับไข่นี่ก็ว่างช่องนี้ก็ ว่างครับแต่ว่าอีกช่องนี้ครับแม่กำลัง กกครับ คิดว่านานว่าแม่มันกำลัง อีกล็อกหนึ่งนี่ไปอีกตัวหนึ่งครับ ล็อกนี้ก็กำลังเห็นว่าแม่มัน ครับ ขามันเบาะออกมาแล้วนะครับหรือว่ามันออกจากไข่มาแล้วมันจะอนุบาลไว้นี่ครับเป็นกล้องอนุบาลเป็นลกอนุบาลมันนี่น้อยเห็นบ่นี่ น้อยเห็นบ่ กล้องอนุบาลมัน บรรยากาศครับ ครับผม นี่ครับมองไก่นุ่มมองเกียร์ไก่มันครับ มันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าขึ้นฝนครับของบัดซึ่งวางวานเฮานี่ครับ สวยงามพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนอีกที่ครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ ยังท่านได้เห็นเนาะ ไก่เพิ่นโอ้ ครับสวนเพิ่นก็ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศนา กินเหล้าครับครับ จากเห็นจากในสายตาของพี่ของน้องนี่ผมว่ามีอยู่ประมาณ200 ถึง 300ตัวได้ครับเดี๋ยว นี่ครับ นะครับเจ้าของเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่ เป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งคนสวน เป็นทั้งพ่อครัวครับอยู่นี่ ตัวเดียวกันเลยครับ ครับผม ร่มรื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะผมพาเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่แหละเดี๋ยว ตอนเย็น ตอนแรกนี่เฮาสิ เฮ็ดหยังสู้พี่สู้น้องกิน ติดตามครับ ได้ข่าวว่ามีสองเมนูเลยครับมีเด้อนี่แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับผู้จัดการ มากินข้าวนำเฮาครับ ขอบคุณครับ FC Hot Man Farm ครับ โอเคครับ เชียงหวางฮักนะ ออนซอนนะ เชียงหวาง channel ขอบคุณมากครับ